น้อยกว่านี้ได้ไหมพี่
น้อยไป
ช้าไป
โหเยอะไปอีก
เร็วไป เยอะไปว่ะ
ขอให้มันมันเลย
จินช้าไปป่ะวะ
ช้าๆไม่ต้องรีบไม่โดนไม่โดน
หยุดหยุด
เอาเลยมากกว่านี้
ดึงขึ้นจับลงที่หนึ่ง
เช้านี้ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่าเลย
โอเคผ่านครับ อันนี้ต้องใช้คำว่าความต้องการของเราสูงมาก
คัดคัด
กูชอบ acting ตอนมันได้ยินเสียงอะมันหันมา
แต่เมื่อกี้บิวไปรู้สึกว่าถ้า handheld เลยมันก็
เฮ้ยไม่ถึงขนาดนั้นหรอกกูว่าแทนได้ลมกว่า
มันก็ต้องเล่นแบบเข้าเฟรมปุ๊บแล้วมันต้องเปิดหน้าต่างออกไปด้วย
action เหมือนเดิมแต่ว่าลดความแบบสงสัยลงแค่ตอนแรกมันปกติแต่ว่าถอยแล้วก็ถอยอยู่ในเฟรม
ได้งั้นก็ยิ่งดีเลย
ไม่ชอบตอนต้นมันเริ่มไม่ผมเข้าไปไม่ดีผมก็รู้สึกแบบมันไม่ดีไง
จริงๆแค่นั้นเราโอเคนะคือผลลัพธ์ที่ออกมาทางภาพเรารู้สึกว่าเนี่ยเชื่อ
เดี๋ยวขออีกที
โอเคได้
ในเรื่องชัตเตอร์ผมเล่นเป็นผู้ชายชื่อว่าทัน
ผมพูดได้เลยว่าบททันในชัตเตอร์นี่จะเปลี่ยนอันดาไปครับซึ่งมันจะเป็นความลึกของตัวละครที่ทำให้เขาได้แสดงความสามารถของเขาออกมาอย่างเต็มที่อะไรเงี้ยครับ
แล้วจะแน่ใจได้ไงว่ามันไม่ใช่แค่รูปเสียแต่ปลอมขึ้นมาเอง
มึงไปไว้ที่ไหน
ขอโทษ
ไม่เป็นไร
เป็นอะไรไม่รู้เนี่ย ผมมีความรู้สึกว่ายังล้างไว้เยอะแยะไปหมดเลยคือยัง
กักอยู่นะ
กักอยู่
โอเคได้
เหมือนกันหลอกตัวเองมากพี่ผมรู้ตัวผมเองอยู่แล้วใช่ไหมผมรู้ว่าไหนจริงอันไหนไม่จริง
ได้เลยได้เลย
คือมันเหมือนกับว่าถ้าจะเล่นนี่มันเล่นแบบไหนก็ได้มันเล่นเยอะน้อยเยอะมันแล้วแต่คนอ่ะพี่ วิธีที่จะเล่นอ่ะแต่ถ้าสมมติพี่บอกว่าอย่างเงี้ยกูชอบอย่างเงี้ยแต่เอามากกว่านั้นอารมณ์ในอารมณ์เนี้ยเล่นอย่างเงี้ย ก็ช่วยได้นี่คือจุดที่ผมพูดถึงไงว่าไอ้พวก ช่วยโน้ตไว้ด้วยว่า visually ภาพอันไหนที่พี่รู้สึกว่ามัน
บอกให้เน้น
มันเน้นอะไรอย่างนี้ตรงไหนเนี่ยคือ ได้เลยผมเป็นพวก blank อะพี่พวก blank แบบ ถ้าต้องการ จุดไหนมากกว่าจุดไหนนี่คือ
สั่งได้
สั่งได้
เฮ้ยทัน ถ่ายแห้งลูกไปมันทัน มึงเห็นพวกกูเปล่า ฟังด้วยกูไม่ได้ตั้งใจอ่ะ มึงอยากเห็นกูติดคุกมึงอยากเห็นกูตายเหรอทัน เร็วดิ เฮ้ยกูพี่มึงด้วย
ด้วยเวลาถ่ายมันมี moment ที่มันเราอยู่กับตัวเองเยอะกว่านี้แบบเมื่อกี้ก็จะมีพี่หมงร่วมตลอดนึกออกป่ะธนาดาแบบว่าไม่ไหวแล้ว
ตัดสินใจคือถ่าย
ใช่
คืออยากได้อารมณ์ลังเลมากกว่านี้
moment ที่จะยกล่องขึ้นมาเมื่อกี้แต่ดีแล้วอารมณ์เนี่ยใช่เลย
ในเรื่องนี้เนี่ยเป็นผู้หญิงที่อยากจะเป็นที่พึ่งให้เขา เนื่องจากว่าเราเห็นว่าแฟนเราเจอกับเรื่องอะไรร้ายๆอยู่แล้วเราอยากจะช่วยเหลือเขาอะ
เราไม่อยากได้นางเอกที่แบบหวานอ่อนหวานอ่อนไหวอ่อนแออะไรเงี้ยฮะเราอยากได้ นางเอกที่เป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่ที่พอเจอเรื่องพวกนี้เขายังมีสติอยู่
เป็นการกดดันตัวเองทุกอย่างเลยอะไม่ว่าจะแบบ character อะคือจ๋าเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยเครียดขนาดนั้นนะแต่ต้องเครียดขนาดนั้นตลอดเวลา
Action
การทำหนังมันคือการทดลองเล่นอย่างนี้นะเว้ยแต่ว่าในเฟรมออกมาอีกเรื่องนึงเลยนะบางทีที่ไม่ใช่อย่างเงี้ยแต่ในเฟรมมันใช่คือภาษาภาพแม่งคนละเรื่องเลยนึกออกปะ บางทีเล่นนิดเดียวในภาพมันเยอะมากเราเลยต้อง ตบลงมาจนทีเหมือนต้องไม่เล่นเลยมันถึงจะเป็นการแสดงที่ดีสุดในหนัง
เครียดมันงงมันความคิดของอิมแบบเป็นแบบนี้เอ๊ะหรือว่าอิมเป็นเด็กไปว่าหรือมือใหม่วะไม่ใช่อย่างนี้หรอหรืออะไรเงี้ยก็
แต่อย่าคิดว่าตัวเองห่วยแตกอะไรเลยเพราะพวกพี่ก็ทำหนังกันเรื่องแรกเหมือนกัน
เครียดทุกคน
ผมว่าต้องก็กังวลมากเพราะว่าอุปกรณ์เยอะทีมงานเยอะอะไรเงี้ยครับ
เอ้ยโตตัน
ครับจะเป็น
บูเยอะพอสมควรนะปีนบันไดหนีไฟแล้วก็ มีสลิงติดอยู่แล้วก็ต้องปล่อยตัวทิ้งลงไปอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆซีนนี้เคยเถียงกันตั้งแต่แรกว่าทางโปรดิวเซอร์ใหญ่นะเขาบอกไม่มีฝนนะ อย่ามีฝนเลยทุกอย่างมันยากขึ้น double อะ
10 Action 5 Action ต้องลงนี่ ต้องนำไปเลย MD ค่อยๆมองเลย
ผมกะว่าจะ action แล้วก็ฝืนไว้ไง แต่คือเมื่อกี้นี้โอ้โหฝนแม่งแรงกว่าธรรมดาเยอะมากๆเลยนะ
เหรอ
แรงระห่ำเลย
ยิงเข้าหน้าตาแตกไปเลย
มาเป็น
บอกเขาว่าอย่าระห่ำขนาดเมื่อกี้เพื่อ acting ของเรา
ให้เผาให้
หาลื่นใช่ไหม
นี่หนูว่าพาไปนอนตรงนั้นเลยนะ พวกเราพักไปก่อน
ไม่พักอ่ะ
อ้าวเหรอ
ออกแล้วมันสบาย
เออปะ เอายาดมให้หน่อยเอา
ถ้าเราเรื่องกล้องที่ประดิษฐ์ใหม่
ซึ่งกล้องที่ประดิษฐ์ใหม่เนี่ยเป็นกล้องที่ทางบ้านลิกกับทีมกล้องเราคิดขึ้นมาเป็นพิเศษในการถ่ายทำฉากนี้ซึ่งเราต้องอธิบายก่อนว่ามันเป็นฉากบันไดหนีไฟซึ่งเป็นบันไดลิงที่ติดอยู่นอกอาคารอะไรเงี้ยครับซึ่งตัวละครต้องปีนหนี
อะไรบางอย่าง
ลงมาที่กำลังตามมาข้างบนอะไรเงี้ยซึ่งเราอยากได้มุมกล้องที่แบบว่าเลียดไปกับผนังเลยครับซึ่งก็ต้องใช้อุปกรณ์พิเศษที่คิดขึ้นมาใหม่โดยที่มีการ rig สลิงแล้วก็ทำ ราวเหล็กลงมานะให้มันแบบว่าสามารถเคลื่อนลง dolly in dolly out ได้อะไรเงี้ยครับก็เป็นอุปกรณ์พิเศษอย่างหนึ่งที่คิดขึ้นมาเพื่อฉากนี้โดยเฉพาะเสี่ยงอันตรายแล้วก็ยังยากในการที่จะทำให้ได้ภาพอย่างที่เราต้องการ
character หนึ่งตัวละครหนึ่งในหนังเรื่องนี้กระโดดตึกใช่ไหมฮะแต่แทนที่จะคิดว่ากระโดดลงไปปุ๊บก็คัดไปรับข้างนอกว่าร่วงลงมาอะไรเงี้ยเราอยากได้ช็อต
ธรรมดาไป
ใช่ไม่พอคือเราคิดช็อตเราใช้คำว่าช็อตมหัศจรรย์กันเพราะว่า กล้องต้องเห็นตั้งแต่เขากระโดดลงไปใช่ไหมครับแล้วกล้องก็จะวิ่งตามไปแล้วเห็นปุ๊บว่าร่างเนี่ยถึงพื้นแล้วคนที่โดดลงไปเนี่ยมันเหมือนว่าเทคนิคก็คือว่าต้องโดดลงไปปุ๊บเนี่ยจากชั้นประมาณ20กว่าครับ โดดลงไปปุ๊บแล้วเราต้องซ่อนในชั้นข้างล่างกล้องก็จะวิ่งออกมารับคนที่อยู่นอนที่พื้นพอดี
ซึ่งจริงๆในวันที่ถ่ายวันนั้นเนี่ยเราถ่ายเป็นเขาเรียกอะไรอะ
one shot
one shot long take ยาวมากใช้ Steadicam ถ่ายคิวมันเยอะพอสมควรเลย
พี่ตีเล็กวิ่ง
ก็เป็นอีกช็อตหนึ่งที่ทีมงานต้องแบบลุ้นกันเพราะกลัวมากสตันแมนยังหน้าเสียครับหน้าซีดเลยอ่ะ
คือสตันแมนนี่มาแบบเซียนมากนะแต่เจอ 20 ชั้นเข้าไปก็แบบว่า ก็สั่นอย่างเงี้ยครับเพราะว่ากลัวว่ามันจะผ้าสลิงจะหลุดอะไรเงี้ยครับซึ่ง
หลอน แต่เราก็ safe มาก
ซึ่งขนาดระวังกันแล้วก็ยังเกิดอุบัติเหตุนะฉากรถชนนะครับซึ่ง
จะมีช็อตหนึ่งที่เหมือนได้อารมณ์มากคือว่ารถจะมาชนที่เสาป้ายใช่ไหมฮะป้ายก็จะล้มลงมาแล้วกล้องก็จะสั่นเหมือนตั้งใจให้มันแบบสมจริงแต่จริงแล้วเป็นเรื่องจริงคือป้ายนั้นหล่นลงมาทับ ที่กล้องเลยครับโดนมือของคน focus puller เลยซึ่งก็คือว่า
กล้องล้มไปเลย
ก็คือว่าจริงแล้วมันเกิดขึ้นจริงมันเลยได้ผลขนาดนั้น
ทำไมต้องทำกันขนาดนี้ด้วย อะไรเกิดขึ้นที่กรุงเทพ
รีบถ่ายรูปมันเร็วทัน